นี้ MongRider เก้าเก้า ได้ พารถประเดิม ล้างคาแคร์นะครับ เป็นดีแม็ก
Smiling to another tasteless day.
แคปนะครับ เรา เอาเลิกเอาชัย รายได้ครับ
The lucky gets to choose his shade of gray.
ห่างหาย สามเดือนครับ ไม่มี รายได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาล้าง ดีแม็ก กันครับ
Summer never sets foot in this town. Who clamps his clothes on you and drags you down. And I know life with me is not always light.
หลายคลิปแล้ว
But drinking, screwing, itching for a fight. Your mama warned you against the guys like me. She married one of them out on the spree. You can tell her, you can tell her, you can tell her, you can tell her. Forever now you stay for me. Forever now you stay for you, girl.
ตอนนี้เราล้าง ดีแม็ก เสร็จสิ้นแล้วครับ
Forever now you stay for me, I stay
เป็น รถ คันแรกนะครับ ที่ประเดิมร้านค้าไอ ร้านหม่อง
Every time you cry for me,
ปะยางล้างรถ นี่ครับ
for every time you cry for me, girl.
ทะเบียนลาดลีครับ ดีแม็ก ครับ
For every time you cry for me, I cry
เอาแวบ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูภายในนะครับ
tears.
เปิดดูภายในนะครับ นี่ครับ แถมแถมแถม มีกระดาษหนูน้อยคาแคร์ด้วยนะครับ
I left behind
เยี่ยมคลิป ภายใน ภายในครับภายใน ภายในระวังมือนะครับ นี่ เจ๊ลงมาทำเองด้วยครับรับรองไฮโซแน่นอน อยู่กับหม่องไรเดอร์นะครับ ขอบคุณครับหรือท่านใดจะปะเปลี่ยนยางก็เรียนเชิญได้นะครับ เรามีบริการ ปะเปลี่ยนยางนะครับ โดยช่างชำนาญการหม่องไรเดอร์เก้าเก้า เป็นดำเนินการเองด้วยครับ นี่ครับปั๊มลมสองร้อยลิตร จัดไป นะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับหม่องปะยางล้างรถพร้อมแล้ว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  ตอนนี้เรากำลังดำเนินการฉีดทำความสะอาดซุ้มล้อ นะครับ เพื่อให้ซุ้มล้อ ดำเงางาม อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ ที่ ขั้นบันไดเหยียบขึ้น เราก็ ชโลมน้ำยางให้ดำดำเงางาม อย่างที่ท่านต้องการนะครับ เรามีห้องรับรองด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ไม่อยู่แล้วแล้วพรุ่งไม่อยู่เดี๋ยว
เนี่ยครับ
ต้นไม้ตาย
ร้านกาแฟ coffee นะครับ แล้วก็ ฟรี ไวไฟ ตอนนี้เราต้องตะเบงเสียงสู้กับแม่ยายเพราะว่าเขาตะโกนมาเราต้องเสียงดังๆเข้าไว้นะครับไม่งั้นเราสู้เสียงแม่ยายไม่ได้นะ โอเค
บอกไอ้เนี่ยจะตายเก็บเนี่ย
ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนก็จะเริ่ม โปรยปลายลงมาแล้วนะครับ อยู่ที่ลาดลีครับ ปากท่อครับผม ทางขึ้นสวนผึ้ง นะครับแวะมากินเงาะได้นะครับหน้าเงาะออกแล้วครับผมขอบคุณครับ